พอดีเห็นไข่ไอ้ หอยนะพี่น้อง น่าสิมีอยู่มื้อวานมื้อวานก็มาไอ้งม เมื่อวานที่ว่ามาถ่ายวิดีโอ เห็นเนาะ มื้อนี้เลยก็สิมางมลองเบิ่งสิได้บ่ ได้หน่วยหนึ่งในนี่น่ามีแท้ นี่เด้ น่ามีหลายนะ โอ้พี่น้อง เห็นไหม หลายเด้ พี่เป็นกองเลยพี่น้องโอ้พี่ พี่ หลายดีว่ะ เห็นไหม เอาสวิงมานั่งครับ หลายแท้ เป็นกองเลยแต่มันไม่อยู่กองมันร่วม นี่พี่น้อง หอยหน่อยก็มี แม่น แม่น หอย ตาตามงหูเนาะ หอยหน่อยก็หลายตัว หอยจูบก็หลายตัวนี่ โอ้หอยจูบไป แช่น้ำไปใส่แกงผมเนาะ นะ หลายอยู่ ต้องไปเอาขากล่องมานำเนาะ ขากล่องมาผ่านเลย งามงาม พอมองนี้มันเบื่อปลาก็มีตัวนี้ ปลาซิวปลาซิว เดี๋ยว พวกบอกเดี๋ยวเอามีมาสางเนาะ คือสิหลายข้างล่าง ไม่หอดเอียนหมดแล้วนี่ หอย ไม่มีคนถ่ายวิดีโอให้ นี่นะค่าเดียว นี่ พี่อะไร คือว่าเห็นหลายอยู่ อืม นะ มันยาวไอ้ผมต้องเอามาถาง มันบ่ได้ลื้อ นี่นะ หอยกับหิน โอ้ โอ้ยหลายตัวโอ้ยหลายตัว นี่เนาะ โอ้กระปูน้อย หลอกขาบมัน นี่มันอยู่ใต้ นะ งามงามเลย โอ้ยอะไรที่งมสองมือมันได้เนาะ พี่คักไว้โอ้พี่ดี นี่นะ ถ้าเหลือมีหอดป่าคนนี้เนาะ โอ้ งาม หอย ข้าวเดียว พอได้อยู่เลยเนาะ อุ้ยอุ้ยอีปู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  ใช่ป่ะ ปูนี่อีปิ โอ้ลอยบ่ มาที่หน่อย โอ้ดอกนี่ ยอดได้ ข้าวเดียวไม่อีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง คักคัก หน่อยเดียว นี่นะมันลง โอ้ป่า เงียงเงียง ฮะ นี่นะ นี่พี่น้องโอ้มัน สามเดือนลงครับนี่ มันจับใบนี่นะ จีเลย นี่เห็นนะขาวๆโอ้ย นี่ ดอกนี่เอ้ย อืม นะ ได้แกงหนึ่งอะไรเนี่ย ข้าวเดียว ข้าวหอย โอ้ ปูหน่อย ใส่กำก่อน อืม อืมลงมา ลงมาน้ำไผ่ โอ้นี่ที่นี่หลายไป มา มาเขาพอดีแกงเยอะ ปูหน่อยโอ้หลอกขาบใหม่ตัวนี้ โอ้นี่มันนึง เห็น ตากาย อ๋อเขาเก่งนะ เดี๋ยว